มาแล้วหล่าว มาแล้วหล่าว เตรียมส้มนาว ดีปลี ต้นหอม ผักชี หัวหอมให้พร้อม วันนี้เราจะมาทำยำไข่เค็มค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน วันนี้เราจะมาทำยำไข่เค็มให้พี่น้องทุกคนแลนะคะ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ลงไปรอในถ้วย แล้วก็เติมแป้งหวานลงไปสักนิดนึง เอาตามชอบนะคะ นัวมากนัวน้อยเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะใส่ดีปลี แล้วก็หัวหอมที่เราได้ฝานไว้ลงไปนะคะ ลงไปคลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน และหลังจากนั้นเราก็จะมาบีบส้มนาวค่ะ ทำกันง่ายๆ ตรงนี้เลยวันนี้ บีบส้มนาวลงไปตามชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็บีบลงไปประมาณสักลูกครึ่งถึงสองลูก แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ วันนี้ไข่เค็มที่เราจะนำมายำมันนะประมาณสองลูกนะคะ ถ้วยเล็กๆ ไม่มาก เอาพอกินหมดนะคะ เราก็จะทำการผ่าครึ่งไข่เค็มแบ่ลงเป็นสองซีกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ ใส่จนครบจำนวนที่ว่าเราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุกๆ ให้เข้ากันอีกสักทีก่อนค่ะ เมนูนี้นะเป็นเมนูง่ายๆ สำหรับสายที่ว่าชอบกินไข่เค็มเหมือนเรานะคะ เราชอบกินไข่เค็มมาก ไม่ว่ากินกับข้าวเปล่าๆ หรือว่าเอามายำ หรือว่ากินกับน้ำปลา หรือว่าไข่แดงเค็มเอามายำก็หรอยค่ะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเราตอกไข่เค็มใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากวนๆ ให้เข้ากันสักทีก่อน และหลังจากนั้นเราก็จะเติมต้นหอมผักชีที่เราฝานไว้ลงไปนะคะ เป็นอันว่าเสร็จ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กินกับข้าวร้อนๆ รับรองเลยว่าฟิน หรือไม่ก็ข้าวต้มเปียกที่เราต้มเกลือ หรอยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม การกดไลค์ การติดตามนะคะ ใครชอบเมนูไหน อยากเห็นเมนูไหน คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอจบคลิปวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ